อะ
เข้ารถอันนี้ไม่ได้
ผมรู้พี่ หิวดิ
กูอยากขี่รถ
ไปเถอะไปไปไปเถอะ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 ไป
รอด้วย
ไปเถอะ กูจะร้อนกูจะบ้าตายแบบคนนี้อะพี่
เอาไอ้แบงค์อ่ะ
เกย์
เข้าเลยไหม
น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดูดิ ไม่เท่าไหร่หรอกกูไม่เท่าไหร่ กูไม่เท่าไหร่
โอ้
ออกจากบ้านเดี๋ยวกูรำคาญเสียง
ดูในห้องนี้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 
กูรำคาญ
แม่คนนี้แม่
เสียง พี่ถือข้าวให้ตุ่นหน่อย พี่บอส ถือข้าวให้กูหน่อย เราต้องอันนี้มันเป็น
พี่เล่นนี่ไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ซันนี่เงียบอ่ะ เห็นพี่ เห็นข้อความตอนนี้ตูนจะไปบ้านพี่อยู่ตรงไหนอ่ะพี่อยู่จุดไหน
ไปไป
ตูนจะไปบ้าน
ขับไปมั่วขับไปทั่วเลยขับไปทั่ว
ต้องไปบ้านชาโตะอ่ะ นี่ไง
อีผีแก่นั่นมันอยู่ไหนวะ
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
หลังตูนอะ
เสียงใกล้มาก มันล็อกอยู่
อ๋อกูไข่ได้แบงค์สวยนี่นี่
เสียงร้องอีกแล้ว
เออ
คลอดลูก
อุ้ยไอ้
อะไรอ่ะ
กูตายกูโดน jump scare ห้องนี้กูโดน jump scare ห้อง
พี่ตกใจจังเลย
ทำไมกูโดน jump scare อยู่คนเดียว
เนี่ยดูดิ ว้า
อ้าวพ่อมึงอะ
พี่ตกใจจังเลย
5 minutes later.
ต้องไปเปิดบ้านไปที่แมนชั่นเฮาส์ไอแมนชั่นเฮาส์ไอ
เออใช่เมชั่นคือที่ไหน
ข้างหน้าปะ
สีเหลืองอะนะ
ทางขวา
แปลว่าเราก็ต้องเสียงมันใกล้นะ ข้างหลัง
ว้า
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮนชิน ว้ายว้าย
เฮ้ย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 เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเอากูรอด
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
มาวิ่งเข้าบ้าน
เหี้ยเสียงพี่
กูตายไว้ชี้ย โหไอเชแอน
ใจแอนโคตรน่ากลัว
แต่เขาเองตามหลังมา
こんなこといいな、できたらいいな。
เหลือแล้วเหรอ เหลือแล้ว อ่ะ อ่ะ อ่ะ